อ้ายจอบ จอบ บักจอบมานี่เดี๋ยวนี้
จ้าจ้าน้องบัวสีอ้ายจอบมาแล้ว โอ้ยเนาะแต่เป็นใจให้
ไปซื้อน้ำปลาให้แหน่ว่าสิเฮ็ดซั่วไก่ เอานี่20 บาทเหลือ20 บาทสุดท้ายนี่ละหมดเฮือนหมดซานแล้วเวียกงานการบ่สร้างมึงบักจอบ
รับแซ่บขอรับนายท่าน
หนีหนี
ถั่วจ้าถั่วถั่วไหมจ้านายจ้าอีนี่ถั่วไหมจ้านายจ้าอีนี่ขายทั้งถั่วต้มถั่วฝักยาวถั่วลิสงถั่วอัดเม็ดก็มีนะจ๊ะนายจ้าบ่อยากดอกถั่วอัดเม็ดอยากอัดถั่วดำมีบ่นี่จ้านายจ้านายจ้ายืนอกหกถุงนะจ๊ะนายจ้า
เอ้บักจอบมึงกลับมามึงตายแท้
ลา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 น้องบัวสีอ้ายจอบกลับมาแล้วก๊อกก๊อกก๊อกมีคนอยู่บ่น้ออยู่นี่เองนี่ให้ทายว่ามันคืออีหยังมันคือถั่ววิเศษเฮาจะรวยแล้วน้องบัวสี
จอบกูกินหัวมึงแท้ ใส่
อย่าพึ่ง
กูบอกให้ไปซื้อน้ำปลามาถั่ววิเศษบ่ถั่ววิเศษซอยมึงได้อยู่บ่เจอไม่วิเศษกูบ่มึงจือบ่
น้องบัวสีไว้ชีวิตอ้ายแน่อ้ายยอมแล้วอ้ายจะบ่เฮ็ดอีกแล้วหากินตับมึงเอ้ยตบถือคุ้มตาเจ้าของสมมึงบ่อยู่เฮ้ยต้นอีหยังวะหันสูงบักคักหรือว่าจะเป็นต้นถั่ววิเศษแม่นแม่นเลยเมื่อวานน้องบัวสีย้อนมาทางนี้ละแต่ว่าต้นถั่วหยังคือมีหนามหรือว่ามันกลายพันธุ์บ่ดอกมันน่าจะเป็นต้นถั่ววิเศษมันได้ต้นแบบนี้
อ้ายจอบไปตายทางไหนน้อคือบ่เมียเฮียนเมียซ่าน
หนามหามันยังแท่งหน้าแท่งหลังอยู่นี่คิดไปคิดมาปีนต้นถั่ววิเศษแต่ได้ฟิวปีนต้นงิ้วเย้ยเย้ยเสียวดากเย้ยโหมันแม่นต้นถั่ววิเศษอีหลีอยู่บ่ปีนไปปีนมามันต้นงิ้วคักๆล่ะนี่ถูกเอาบังต้มแล้วนี่ปาดเงินไผวะคือเหลืองเออเฮอแท้อาจีว้ายโตอีหยังคือใหญ่แท้เป็นตาย้านครับกลับดีกว่าถ้ามันตื่นมามันสิยากเฮ้อมันมาตั้งเมื่อยกลับไปแบบมือเปล่าคงสิบ่ดีเอาเฟรนช์ฟรายไปฝากน้องบัวสีดีกว่าโอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยมือเฮือนมือซ่านเด้อเอาสะหำหดหมดเลยคนอีหยังคือเป็นตาย้านแท้โตกะใหญ่โกนกะเสียงดังกินกะหลายน้องบัวสีคือสิบ่อยากดอกเฟรนช์ฟรายอุบะอีหยังหั่น
ฮอดเหรียญทองแต่อ่อนซ่อนคักเหรียญบักใหญ่หนึ่ง
บ่ต้องกินแล้วเฟรนช์ฟรายเดี๋ยวอ้ายพาน้องบัวสีไปกินพิซซ่า
เอ้า อ้ายจอบมาตาเถิง
น้องบัวสีจำถั่ววิเศษได้บ่
จำได้
มันเกิดอยู่ข้างบ้าน ต้นบักใหญ่หนึ่ง สูงส่ำฟ้าพู้นละ
แม่นบ่อ้าย
อ้ายเลยปีนขึ้นไปโดนเติบ ไปพ้อเฮือนทองคำหลังบักใหญ่หนึ่ง อ้ายเข้าไป มียักษ์โตบักใหญ่หนึ่ง
อ้ายเฮ็ดจั่งใดกับยักษ์
อ้ายก็เลยกระโดดถีบหน้าเอิกมันนั่นแหล้วน้องบัวสี มันเลยหงายหลังทวนเลยล่ะ ก่อนออกมาอ้ายเลยหยิบของติดไม้ติดมือมาฝากน้องบัวสี
โห เหรียญทองเลยบ่อ้าย อ้ายจอบเป็นผู้ชายที่แข็งแรงที่สุด ซุปเปอร์ฮีโร่เลย
ย้องกู เบิ่งแหน่ ซ้อมกูทุกมื้อ
ด่าน้องบัวสีในใจบ่อ้ายจอบ
บ่จ้าน้องบัวสี เอกเอกเอก โอ้ มายก็อด ป๊าด ทองอิหยังคือมาหลายแท้ เกิดมาบ่เคยพ้อเคยเห็นปานนี้ ต่อไปนี้ผู้ใดเอิ้นบักจอบตบแข้วเหี่ยเลย ต้องเอิ้นคุณจอบอย่างเดียว ตรงนี้ก็ทอง ตรงพุ้นก็ทอง ตรงนั้นก็ทอง เว้ามาแล้วขนคิงลุก ฟ้าวเก็บดีกว่า เดี๋ยวบักยักษ์มามันสิยาก ฮ่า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  คือใส่ได้หน่อยแท้ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวรอบหน้าเอากระสอบป่านมา ต้องกลับแล้วละ อยู่โดนบ่ได้ เดี๋ยวยักษ์มันรู้โต ฮึ กีตาร์ตินี่ ว่าแม่นขี้เหลืองเออเฮออยู่ ขอซะเด้อทิดยักษ์ นายท่าน นายท่าน ตื่นได้แล้ว มีบักขี้ลักมา เงียบเลย ข้อยบ่ได้มาลัก ลักแบบนี้ล่ะเขาเอิ้นว่าลัก ห่วย บักกีตาร์ปากหมา เออ เสียงผู้ใดวะ มาเว้าแวะแวะอยู่นี่ สภาพ ได้กลิ่นมนุษย์ หรือว่ามีมนุษย์แอบเข้ามา หยุดอยู่นี่บักมนุษย์ขี้ลัก บัว เป็นไผมาสั่งให้ข้อยหยุด ก็เป็นเจ้าของทองที่มึงลักไปเด้ เออเนาะ ก็ตาม นำให้ทันก็แล้วกัน ไปละ บักมนุษย์หน้าด้าน อย่าให้จับได้เด้อ จะหักคอจิ้มแจ่วเลย แล้วแต่ คันลงช้าแบบนี้ พอดีละ ถืกมันหักคอจิ้มแจ่ว สงสัยต้องใช้ท่าไม้ตายแล้ว อึ๊บ อือหือ ฟินมาก บักมนุษย์นั่นคือเฮ็ดเท่แท้วะ ลงแบบสไลเดอร์เลย เป็นตาเจ็บหำหาย ว้าย บ่ได้การแล้ว จะให้มันลงมาพื้นดินบ่ได้ สับสับสับ โอ้ย บ่ขาดจักเทื่อ คือเหนียวแท้ต้นถั่วนี่ ของแม่นมันบ่ขาด ขวัญแน่ เป็นแข้วตั๊กแตนอยู่
อ้ายจอบ หลบไป
น้องบัวสีนางฟ้ามาโปรดแท้ๆ มันตายไปน้องบัวสี แต่มันนิ่งๆ ไปโดนแล้วเด้
ตกลงมาปานนั้น บ่ตายก็เลี้ยงบ่โต
จบแล้วเด้อครับทุกคน ฝากติดตามช่องขี้เมาพากย์แหน่เด้อครับ
โอ้ มีแต่สีแจ่มๆ เลย เอาสีนี่ละ เฮ้ย เจ้ามาเฮ็ดหยังกับกางเกงในข้อย พอดีข้อยย่างกายมาเห็นมันตกเลยสิเก็บขึ้นให้ อย่ามาขี้จุ ข้อยบ่แม่นเด็กน้อย วางลงเลย นางอันนี้เป็นตาตั๋วยากแท้ แบบนี้ต้องซิงซะแล้ว ไปละเด้อ หยุดเดี๋ยวนี้ เอากางเกงในข้อยคืนมา
ขี้เมาพากย์นำเสนอ โจรลักกางเกงใน
เฮ้ย ไทเกอร์เพื่อนรัก ได้ยินข่าวบ่
เรื่องหยังเสี่ยว
ช่วงนี้มีโจรลักกางเกงในออกอาละวาด มื้อวานสาวเนยก็ถืกลักกางเกงในไปโตหนึ่ง เฮ้ งานดีคัก
เอาละเอาละ เขาไปแล้ว พาเฮาไปตัดผมแหน่เสี่ยว ถ้าบ่ตัดมื้อนี้ถืกอีแม่เขกบักกอกแท้ เอาทรงใด
พ่อใหญ่เอาทรงหมากปริญให้มันเลย
เบิ่งจากหน้าตาแล้ว ได้ทรงเดียวเท่านั้น ทรงต่ำลูกหมาก ใกล้เคียงกับหมากปริญอยู่ดอก
กะซั้นก็เอาทรงแจ็คสันหวัง
เว้าหยังบ่เบิ่งเบ้าหน้าหมู่อีกแล้ว ทรงแจ็คปุ๊กปุ๊กปิ๊กปิ๊กได้อยู่
เฮ้ย ผู้สาวหาอิหยังอยู่
หือ บุญหลายเพื่อน คนนี้ล่ะที่ถืกลักกางเกงในมื้อวาน สาวเนย สาวเนย
สูซุบซิบหยังกัน บ่เคยเห็นคนถูกลักกางเกงในบ่ เซ่อ สงสัยถูกลักโตโปรด อารมณ์เลยค้าง
อะชูอะชู
ไทเกอร์ โตว่าโจรลักกางเกงในมันเป็นผู้ใด
ต้องเป็นคนในหมู่บ้านเฮานี่ล่ะ
เอาจั่งซั้น เฮาสองคนมาลองจับโจรลักกางเกงในเบิ่ง
โจรลักกางเกงใน โจรลักกางเกงใน กลางวันแสกๆ ยังกล้าลัก อุกอาจแฮง
ตึงยัง ตึงยัง
ยังหย่อนอยู่เลย บ่ได้มุมเลย ดึงอีกนิดนึงเพื่อน อีก อีก เออ เออ ได้การแล้ว
บัดทีนี้ละ บักโจรลักกางเกงในมันหลงกลเฮาแท้
สองคนนี้มันเฮ็ดหยังวะกับกางเกงใน แบบนี้ต้องเข้าไปทักทาย เฮ้ย ซุมสองอันบาดสูพากันเฮ็ดหยัง หรือว่าสูสองคนเป็นโจรลักกางเกงใน
พวกข้อยจะจับโจรลักกางเกงในต่างหากล่ะ
จั่งซั้นติ บุญหลายเพื่อน วิธีนี้จะเวิร์กแม่นบ่
เวิร์กยิ่งกว่าเวิร์กอีกเพื่อน อย่าปาก อย่าปาก
โอ้ย ปวดขาแล้วล่ะ บ่มาจักเทื่อโจรก็ได้
ใจเย็นๆ เพื่อน หรือว่ามันจะไหวโตทัน กะซั้นต้องใช้แผนสำรองแล้วล่ะ
หือ หือ
โอ้ย กางเกงในผู้ชาย ใส่กุชชอกกุชชี่มันตั๊วนี่ เอาวะ กำขี้ดีกว่ากำตด เฮ้ย หยุดเลย บักโจรลักกางเกงใน เห็นจะๆ คามือเลย
ซวยแล้ว มาพ้อบักบุญหลาย
ให้จับซะดีๆ อย่าต้องให้ลงไม้ลงมือ ข้อยบ่แม่นโจรลักกางเกงใน ข้อยเห็นกางเกงในมันเหี่ย ข้อยเลยเก็บขึ้นให้ เสร็จธุระข้อยแล้ว ข้อยไปละเด้อ เฮ้อ เฮ้อ โจรลักกางเกงใน ออกมาจับซอยกันเร็วๆ
บักบุญหลายคือนานมาแท้วะ นัดกันอย่างดี หรือว่ามันลืม
หนีเสือปะจระเข้อีหลีวะ บ่ได้การละ ต้องยอมเสียกางเกงในเพื่อเอาตัวรอด
ผู้ใดปิดไฟวะ มันอยู่ทางพี้ หือ หือ หือ
นี่เด้ บักโจรลักกางเกงใน นั่นหลักฐานคามือเลย
มันบ่แม่นแนวนั้น ข้อยบ่แม่นโจรลักกางเกงใน
เฮาบ่คิดเลยว่าสิเป็นโตไทเกอร์
บ่แม่นเด้เสี่ยว ฟังเฮาก่อน
บ่จำเป็น หลักฐานคามืออยู่
เสียใจเด้ หมู่บ่เชื่อใจ
ออกไป ออกไป ออกไป
แม่น ออกไป ออกไป ออกไปจากหมู่บ้านนี้เดี๋ยวนี้ ไล่กันคักแน่ ปานลูกบ่มีพ่อมีแม่
เป็นหยังคือรู้สึกแบบนี้วะ ต้องดีใจจับโจรลักกางเกงในได้ แต่บ่น่าเชื่อเลยว่าบักไทเกอร์สิเป็นโจรลักกางเกงใน บุญหลายฮู้ข่าวละบ่ เรื่องหยังอีแม่ คนแฮ่งอารมณ์เสียอยู่ โจรลักกางเกงในนั่นเด้ ถูกจับได้เมื่อกี้นี่ รู้บ่ว่ามันเป็นไผ บักเฒ่าช่างตัดผม
บักไท ฮะ
ไผก็แม่ บักเฒ่าช่างตัดผม ไทเกอร์ ไทเกอร์ อยู่บ่ มิดอิ่มซิม เอื้อยเห็นบักไทเกอร์บ่ บ่ ผู้สาวเห็นบักไทเกอร์หมู่ข้อยบ่ I don't know เห็นหรือบ่เห็น I can't speak English กูก็มาสร้างฟังมึงเว้าเนาะ เซ แถวนี้ก็บ่มี กูก็เมื่อยแล้วล่ะ ไทเกอร์เพื่อนรักโตไปอยู่ไส เฮาน่าจะเชื่อคำโต ตอนนี้โตคือสิซังเฮาคักเนาะ
บ่ซัง
ฮู้ได้จั่งใด เฮ้ บักไทเกอร์
แม่นแล้ว
ไทเกอร์เพื่อนรัก เฮาขอโทษเด้อ โตคือสิเคียดให้เฮาคักเนาะ
บ่เป็นหยัง เฮาเข้าใจ จั่งใดเฮาก็หมู่กัน
สัญญา
สัญญา
สัญญาเฮาจะฮักกันตลอดไป
เอ้ย
แบบเพื่อน บักกะปอม บักลูกหมา กลับมาตั้งแต่สงกรานต์ปีก่อน สร้างหนี้สร้างสินไว้ให้กู จนเท่าเดี๋ยวนี้ก็ยังจ่ายบ่หมดอยู่
อย่าจ่มคือหลายอีเฒ่า
ย้อนมึงนั่นล่ะบักเฒ่า ให้แต่ท้ายมัน
ฮึๆ เสียงรถตำรวจมาจับผู้ใดวะ
เสียงโทรศัพท์ข้อยนี่ล่ะ บักกะปอมนี่มันตายยากอีหลีเนาะ เพิ่งด่าไปหยกๆ มันโทรมาแล้ว ฮัลโหลกะปอมลูก
ฮัลโหลคุณแม่ได้ยินไหม
ได้ยินลูกได้ยิน
โหลโหลโหลได้ยินไหม
ได้ยินอยู่ลูก
ทำอะไรอยู่ กินข้าวแลงแล้วไป
ฝนไม่ค่อยตกหรอกช่วงนี้ มันหน้าแล้ง
สงกรานต์กะปอมจะกลับบ้านนะคุณแม่
ได้ได้ เอาบักเฒ่า ลูกจะคุยนำ
เอ้า กะปอมว่าจั่งใดลูก
แค่นี้ละอีพ่ออีแม่ กะปอมนอนเว็นก่อน
โลกเฮาว่างแล้วเฒ่า
เออ ได้ยินแล้ว
แม่นหยังคือกลับมาเร็วแท้ลูก ไสคือว่าสงกรานต์
ผมคิดว่าสงกรานต์คนเป็นตากลับบ้านหลาย ผมเลยตัดสินใจกลับก่อน
โอ้ย เด็กน้อยเล่นสงกรานต์อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย สูสู มีรถมา มีรถมา เตรียมตัว เตรียมตัว
เฮ็ดจั่งใดดีล่ะเฮา
จอด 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 ขอหดแหน่เด้อจ้า
เอา หดหด
จ้า
เอา คือบ่หด
พวกข้อยก็หดคนหล่อพู้นล่ะเนาะ
เฮ้ เปียกหมดเลยอีพ่อ
ยกเฮายกเพื่อน บ่เมาบ่กลับมื้อนี้ โดนๆ พ้อกันเทื่อ เอายก ยก ยก
ผ่านมาตั้งหลายปี สูสองคนก็ยังขี้เหล้าคือเก่าเนาะ เอา จัดไป จัดไป มื้อนี้เต็มที่ เฮาเลี้ยงเอง
กะปอมโตบ่บอกพวกเฮาก็ฮู้ว่าโตต้องเลี้ยงอยู่แล้ว เพราะเฮาสองคนกับบักขี้เกียจบ่มีเงินเลี้ยงโตดอก
เฒ่า เฒ่า เจ้าว่าบักกะปอมมันแปลกๆ บ่
แปลกแนวใดล่ะเฒ่า
มันคือมีเงินไปซื้อเหล้าสู่หมู่กิน
ข้อยนี่ล่ะเอาเงินให้มัน
กูว่าแล้วมันสิมีหนอนบ่อนไส้อยู่เฮือน
แต่ว่าข้อยมีเหตุผลเด้เฒ่า
เหตุผลหยังของเจ้า
โดนโดนเทื่อมันกลับบ้านมาบ่มีเงินเลี้ยงเหล้าหมู่ ลูกชายเฮามันก็ใหญ่แล้วสิมาให้อายหมู่บ่ได้เดะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
หนี้เก่าใช้หมดละบ่ ให้ทายมันดีดีเข้า
บักโตโน่กับบักกะปอมคือคออ่อนแท้วะสู ลุกขึ้นมากินกับเฮาก่อนเพื่อน เอาซนซนซน
ว่าไปว่าไป
เอกเอกเอก กะปอม บักกะปอม
เฮ้ย อิหยังอีแม่
ตื่นได้แล้ว ไปซอยพ่อมึงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เฮ้ย แม่มาปลุกแต่เช้าแท้
เช้าพ่อมึงติ เที่ยงจนสิบ่ายแล้ว
ขอเวลา5 นาทีเดี๋ยวลุกไปอีแม่ ไปไปไป
มื้อคืนหนักไปหน่อยเลยต้องได้ถอน มื้อคืนกูก็หนักคือกันแต่ว่ากูบ่แห้งเว้ยเพื่อน อ้ายโจอี้มาแล้ว อ้ายมีบ่ อ้ายมีบ่อ้าย อ้ายมีบ่
ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอ ดมนมผงแทนดมเค ใส่เกิบคีบกูไม่ใช่ทรงเอ โยโย่ อีแม่เฮ็ดหยัง ขอเงินแหน่
สิออกไปไสอีกล่ะ เวียกงานการบ่สร้าง
ว่าสิออกไปเล่นกับซุมบักขี้เกียมเด้อเด้อแม่ขอแหน่ กินเต็มที่เลยเด้อสู เฮาเลี้ยงเอง
โตนี่มันหล่ออีหลีเด้อกะปอม กะปอมเพื่อนรัก เสี่ยกะปอมตั่วนี่
แม่นก็คนมันหล่อรวย คอกควายติดแอร์
โอ้ย ข้อยละทุกข์อกทุกข์ใจ เงินเฮาก็เหลือก้อนสุดท้ายแล้ว
เป็นจั่งใดบักลูกชายเทวดาเจ้า ไปกินเหล้ากับพวกหมู่บ่เป็นตาสะแตก
อย่าตอกย้ำซ้ำเติมได้บ่ น้ำแข็งตั่วนี่ โห ของแพงของแพง บ่ต้องเปิดเพลงขอแค่เรามีดนตรีในหัวใจม่วนคักเต้นเลยดอก
อะชูวาบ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 อะชูม่วนคักอะชูอะชะอะชูวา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 
อะดือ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 
อะฮูฮูฮู ม่วนอีหลีว่ะมื้อนี้
เฮ้เฮ้เฮ้
กะปอมกะปอมมานี่
เฮาร้อน เฮาเติมมาเต็มที่ ตอนนี้ร้อนแรง
คือกลับเช้าแท้ลูก
กลับยามใดก็ได้ตั่วใหญ่ล่ะ
ยามใดสิลงไปเฮ็ดงานล่ะ สงกรานต์แล้วล่ะเดะนี่
เฮ้เจ้าไล่ข้อยบ่อีแม่ เฮ้ย เตะจักบาทซะบ่
บักกะปอม บักปีศาจ
ปีศาจบ่ เจ้าว่าข้อยเป็นปีศาจบ่ เออ ข้อยสิเป็นปีศาจให้เจ้าเบิ่ง
บักกะปอม บักปีศาจ ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ บึดจำบึด บึดจำบึด บึดอะเจ เจ ยำเส้นแก้ว รัชดาภิเษก 36 สั่งผ่านแอปนะจ๊ะ แกร็บ ไลน์แมน ช้อปปี้ อะชึบ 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 อะฮูฮ่าฮูฮ่า แม่ครับแม่ อยู่บ่ เออ อยู่อยู่ ว่าจั่งใด ซอยบักกะปอมแหน่ มันแย่แล้ว
ตอนนี้มันคลั่ง บ่ได้คลั่งรักเด้อครับ มันบ้าคลั่ง มันแย่งขนมเด็กน้อย
แล้วจั่งใด ตีผู้เฒ่าทารุณสัตว์ ตอนนี้ตำรวจจับมันไปไว้ห้องขังแล้ว ปล่อยมันตายไว้หั่นละ มันชั่วหลาย เอาจั่งซั้นเลยบ่ครับ เออ กะปอมเพื่อน เฮาขอโทษเด้อ
โอ้ย โล่งเด้ ได้ออกมาแล้ว ขี้เกียม เฮาขอบใจโตหลายๆเด้อที่ซอยเฮา ถ้าบ่ได้โตเฮาแย่เลย
บ่เป็นหยังกะปอมเพื่อน ยังมีอีกผู้หนึ่งที่โตต้องไปหา แบบด่วนๆ ถ้าบ่ได้เพิ่นซอยโตได้กินข้าวแดงในคุกแท้
เก็บหมดแล้วบ่เฒ่า เสื้อผงเสื้อผ้าบักกะปอมล่ะ เก็บให้มันหรือยัง
เก็บหมดแล้ว บ่ลืมดอก น่าใจหายเนาะ
บึดจำบึด
ท่าแต่บักกะปอมนั่นล่ะ
อีแม่ อีพ่อ รอกะปอมก่อน
มันเป็นหยังคือเฮ็ดแนวนั้นมา
ข้าน้อยสมควรตาย อีแม่ อีพ่อ กะปอมขอโทษเด้อ
บ่เป็นหยังดอกลูก ผิดไปแล้ว พลาดไปแล้ว ก็ซ่างมันเถาะ
กะปอมจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่
ดีๆ ลูก
ปะเฮา หมดเวลาบทโศกแล้ว ไปไสอีพ่อ สะพานลอยตั่ว เฮือนขายให้เขาเจ้าล่ะ กะปอมสิบวช
บวชให้พ่อกับแม่บ่
บ่ กะปอมบ่อยากนอนสะพานลอย
บักกะปอม อย่าเข้ามาเด้ ข้อยเอิ้นให้คนซอยเด้ เอิ้นมาเลย เอิ้นให้ตายก็บ่มีผู้ใดมาซอยโตดอกผู้สาว ยอมเป็นเมียเฮาซะ เรื่องทุกอย่างสิได้จบ บ่ ข้อยบ่ยอมเป็นเมียโจรคือเจ้าดอก ให้ข้อยตายซะดีกว่า กะซั้นก็จัดไปตามคำขอ แฮ่ บ่ง้อกูเลยบ่ หรือว่าเฮาบ่งามวะ ว่าสิเล่นโตจักหน่อยหนึ่ง เตรียมโตขึ้นสวรรค์ได้เลย เย้
หยุดเด้อ
อาจารย์ อาจารย์ เอกตายแล้ว
เป็นได คือเป็นเย็นๆดากวะ ว้า กางเกงแตกดูก
เอ้า มันคือบ่แทงจักเทื่อ ไสเบิ่งกันน่ะ ไผนั่นย่างอยู่หั่น
เจ้าบ่ต้องอยากฮู้ดอกว่าข้อยเป็นไผ ฟ้าวกลับเมือหั่น
หรือว่าสิเป็นโจรบั้งข้าวหลาม เจ้าเป็นโจรบั้งข้าวหลามแม่นบ่
เอิ้นโจรบั้งข้าวหลามก็เท่เด้ล่ะเนาะ แล้วแต่เจ้าสิเอิ้น ลาก่อนผู้สาว
เดี๋ยวก่อน
ผู้สาวเอิ้นนำรู้สึกหล่อ
อิหยังวะ ว่าสิบอกว่ากางเกงขาดดากก็บ่ฟังกัน
กะปอม กะปอม มานั่งถ่าย MV หยังอยู่นี่ ปะปะ ไปยามเบ็ด ได้ยินข่าวบ่ มื้อคืนมีโจรออกอาละวาด จอดก็บ่บอกกันน้อ เขาว่าโจรบั้งข้าวหลามออกมาซอย เจ้าว่าโจรบั้งข้าวหลามเป็นไผ จักแหล้ว เป็นไผก็ซ่ามันเถาะ ไปย่าง เขาว่ากันว่าโจรบั้งข้าวหลามจะปล้นคนรวย คนบ่ดี ซอยเหลือคนที่ถูกรังแก ทรัพย์สินเงินทองที่ได้มา ก็เอาไปซอยเหลือคนจน เป็นโจรมีคุณธรรม เพอร์เฟกต์คัก
เป็นจั่งใด ไปสำรวจมา อยู่ข้างหน้าเฮาประมาณ 500 เมตร มีหมู่บ้าน แล้วเรื่องโจรบั้งข้าวหลามที่ให้ไปสืบล่ะ ข้อยได้แฝงตัวไปอยู่ในหมู่บ้าน หม่องที่คนอยู่หลายๆ ลูกพี่ฮู้บ่ว่าข้อยได้หยัง ข่าวโจรบั้งข้าวหลาม บ่ ข้อยได้เงิน โอ้ย กูละตั้งใจฟังว่าแม่นสิได้เรื่องได้ราว ได้เงินบ่ดีตรงใดวะ เออ แล้วบักเขียวล่ะได้เรื่องอิหยังบ่ ปลาเผาคือหอมแท้วะ ทรงบ่คือดอก
อื้อ คือสูนแท้วะ ผู้ใดมาลักยามเบ็ด แม่นอยู่ อย่าให้ฮู้เด้อ สิเอาตีนนุ่มๆ หยุมหน้าเอาจักบาด
ส่วนเฮาก็สิใส่หม่องฟังลำมันจักบาด ฮาชิว ผู้ใดเว้าพื้นเฮาวะ เออ อยู่ไส อยู่ไส บ่มีน้ำจิ้มบ่ กินแต่ปลาซื่อๆ มันบ่แซ่บเว้ย กูคือสูนให้บักนี่แท้ ตั้งแต่เว็นๆ แล้ว คือเป็นสีเงียบๆ มันพากันนอนหรือไหลตายวะ เฮ้ย พวกชาวบ้านนาโง่ ตื่นได้แล้ว โจรแดงปืนทองมาแล้ว มา มา ให้จับซะดีๆ ปาเมียมาเลย ปาเมียมาเลยอ้าย ใจบ่ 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 ฮะ อิหยังแวบๆ ก็บ่มีหยังเด้ล่ะ หากิน เกือบถูกจับได้ เฮ้ อะชึบ ว่าแล้วบักโรคจิต ซวยแล้วตู
เอาอีกแล้ว บักขี้เกียจกับเมียเถียงกันอีกแล้ว
ซอยแน่ ซอยแน่ มีคนลอยเบิ่งข้อยอาบน้ำ
ผู้ใดจอบเบิ่งนางลำดวนอาบน้ำวะ
พวกข้อยมาในมื้อนี้ บ่ได้อยากมาฆ่าคน บ่ได้อยากฆ่า ก็ปล่อยพวกเฮาไปติล่ะ
แม่น แม่น
กูสิฆ่าตอนนี้ล่ะ พวกข้อยมาตามหาโจรบั้งข้าวหลาม
คิดอยากบั้งข้าวหลามติ
แม่น หวานๆ มันๆ คือสิแซ่บ เสียงไผวะ พู้น มันอยู่เทิงๆ พู้นลูกพี่
อะจู อะฮะ
แกเป็นใคร
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
แนวใดน้อ เย้ เย้ หรือว่ามันจะเป็นโจรบั้งข้าวหลาม
ฮะ โจรบั้งข้าวหลามมาบ่ แม่นแล้ว ข้อยคือโจรบั้งข้าวหลาม
ดีเลย บ่ต้องตามหายาก บ่แม่น มันขี้ตั๋ว มันบ่แม่นโจรบั้งข้าวหลาม โตเคยเห็นโจรบั้งข้าวหลามบ่ผู้สาว แม่น ข้อยเคยเห็นโจรบั้งข้าวหลาม โจรบั้งข้าวหลามบ่ได้ทุเรศปานนี้
ไม่ต้องพูดก็ได้
กะซั้นโตเป็นไผ
เออ บ่แม่นก็บ่แม่นวะ คนอุตส่าห์มาซอย มาแสกันเสย
โจรบั้งข้าวหลาม เป็นหยังคือบ่ออกมา ต้องให้มีคนตายก่อนแม่นบ่ ถ้าโตบ่ออกมา เฮาจะฆ่านางเด็กน้อยนี่
อย่าเด้อ
แฮ่ โจรบั้งข้าวหลาม อย่าปาก อย่าปาก แม่ง เอ้ย หามเอ้ย จุกเลย ผู้ใดอีก โจรบั้งข้าวหลามนี่ล่ะ โจรบั้งข้าวหลามของแท้เลย นี่บ่ โจรบั้งข้าวหลาม
แม่น เป็นหยัง มีปัญหาหยัง
ปลาอะไรจับยากที่สุด
ปลาข่อ
บ่ถูก
ปลาหยังซั้น
ปลายูด หนีแม่สู หนีแม่สู
คึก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  บ่แม่นปัญหาแนวนั้นหัวหน้า เอาจั่งซี้ซะ เฮามาประลองกันแบบลูกผู้ชาย ว้าว โจรบั้งข้าวหลามคือเท่แท้วะ
สุดยอดไปเลยโจรบั้งข้าวหลาม
สู้ๆ
สู้ๆ กองเชียร์มันคือหลายแท้วะ ใจบ่ดีเลย ประลองอีหยัง นั่นก็คือ แทะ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 
เป่ากบ
ฮะ โอ้ย เฮาจะสู้มันได้บ่ล่ะ คือประลองแนวยากแท้หัวหน้า
ย้านบ่ โตย้านบ่
เฮาบ่เคยย้าน จัดมาเลย จะเป่าละเด้อ อะปูด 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 เป็นไดคักบ่
อะฮัม สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร เบิ่งข้อยก่อน อะปูด
เส้นสุดท้าย
อะปูด
เลย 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 เลย
เฮ้ย ทุกคนเบิ่งช้าง ใส อะดึบ เย้ โจรบั้งข้าวหลามชนะแล้ว
ฮะ เป็นไปได้จั่งใดวะ มันคือจั่งสิเลยนี่
มันเป็นไปแล้ว
กลับบ้าน ลูกซุมบ่มีประโยชน์
อ้าว โจรบั้งข้าวหลามไปไสล่ะ
อยู่ทางพู้น
โชคดีทุกคน ไว้เจอกันใหม่
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีวัยรุ่นอยู่สองคน เขาเป็นหมู่สนิทกัน นั่นก็คือ ขี้เกียมกับโรเบิร์ต สองคนนี้สิมักไปไสมาไสนำกัน
ย่างไปไสคนเอิ้นใส่ว่าบักขี้คร้าน
ขี้เกียจ มื้อแลงเราไปกินเนื้อย่างบ่ ก่อนจะไปกินเนื้อย่างโตต้องพาเราไปหาเด็กก่อน คือมีเด็กมีเด็กแท้ครูบา ธรรมดาคนมันหล่อ กูคือขี้เดียดบักคนหล่อแท้วะ เออ เทื่อแรกกูให้อภัย เทื่อต่อไปกูเอาคืน แบ้ นี่ ฮ่าฮ่า บักขี้เกียจหัวสาก บ่แม่นกูสูนแล้วบ่ เอ้า มันคือบ่เฮ็ดคืนวะ บ่ต้องห่วงกูเฮ็ดมึงคืนแท้ มึงมานี่ ความรู้สึกคือเป็นจั่งซี้วะ เอ้า เฮาคือละสายตาจากบักขี้เกียจบ่ได้ อ้าว สูสิจ้องกันอีกโดนบ่ มันสิแล้วบ่มื้อนี้ ถ้าบ่ติดว่ามันเป็นผู้ชายทั้งสอง เฮาต้องคิดว่ามันเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันแท้ๆเลย อาชือ
อาชา เตรียมตัวออกเดินทางได้
โดดเลยเพื่อน โดดเลย หลังจากเหตุการณ์สบตาของขี้เกียมและโรเบิร์ต สองคนนี้ก็ไปเล่นตามปกติ บ่ได้คิดหยัง จนมื้อหนึ่งโรเบิร์ตพาขี้เกียมไปเล่นสาว อ้ายขี้เกียมรู้บ่มื้อนี้วันหยัง วันจันทร์ วันจันทร์แม่นบ่ บ่ วันหยัง คิดดีๆ เออ วันหยังวะ วันนี้ที่รอคอยแม่นบ่ บ่แม่น วันห่ามันหยัง วันเกิดอีหล่า แค่นี้ก็จำบ่ได้ งอนแล้ว ไม่ฮักอ้ายแล้ว เห็นบักขี้เกียมกับผู้สาวหยอกกัน เฮาคือเป็นสูนๆวะ อย่างอนเลยนะคนดีของอ้าย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เออ คือเป็นแปลกๆวะ อาการแบบนี้บ่เคยเป็นมาก่อนเลย เลือดคือบ่สูบฉีดเวลาสัมผัสเพศตรงข้าม หรือว่าเฮาจะเป็นมะเร็ง ว้าย เป็นหยังคือรู้สึกแบบนี้วะ เป็นสูนๆให้บักขี้เกียม หรือว่าเฮากำลังหึงบักขี้เกียม โอ้ย บ่แม่นดอก สิมาหึงได้จั่งใด เป็นหมู่กัน ตอนนี้ขี้เกียมกับโรเบิร์ตกำลังสับสนกับความคิดเจ้าของ ต่างคนต่างคิดไปทั่วทีปทั่วแดน มัก ไม่มัก มัก ไม่มัก มักหรือบ่มักวะ ช่วงนี้อากาศร้อน เฮาอาจจะเมาแดดก็ได้ อึบ ทายสิว่าใครเอ่ย บักขี้เกียมแม่นบ่ รู้เสย บ่ม่วนเลยวะ มานั่งฮักบ่ฮักหยังอยู่นี่ครูบา บ่มีหยังดอก บักโรเบิร์ตเป็นแปลกๆเว้ยมื้อนี้ มันเครียดบ่วะ ไปตลาดปะ ไปชวนผู้สาวโตพู้น เออ เป็นหยังอีกน้อบักนี่ เออ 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 อย่ากวนนะ โอ้ย ใจคือเต้นแฮงแท้ เฮาคิดหยังกับบักขี้เกียมอีหลีบ่ มึงคิดหยังกับกูบ่ บ้าติ
ว้าย
บักโรเบิร์ตยู้กูลงน้ำเฮ็ดหยัง กูเห็นมึงจ่มว่าฮ้อน กูบ่ทันเว้าอยู่ เอ้าติ ขอโทษ ขอโทษเพื่อน ไปไป ไอ้ทุยเพื่อนรัก โอ้ มึงเห็นกูเป็นควายเลยบ่ ถือไว้ ถือไว้
เค
จับดีๆ เด้อ
อาจา
เอามานี่ กูแบ่งเอง แบ่งให้มันส่ำๆ กันเด้อ เรียบร้อย ใส่เบิ่งดู มันบ่ส่ำนี่นี่ มึงคือได้หลายกว่าบักโรเบิร์ต กูออก 6 บาท มึงออก 4 บาทแหม บักขี้โกง เอามาเลย ว้าย สบตากับบักขี้เกียจมือไม้อ่อนอีกแล้ว โตซ่าเฮ็ดหยังบ่ถืกเลย ขี้เกียจ เฮามักโต
ฮะ อิหยังเกาะ
กูมักมึง
ฮะ
ในที่สุดโรเบิร์ตก็ฮู้ใจเจ้าของ ได้บอกฮักขี้เกียจไป ส่วนขี้เกียจก็ช็อกหลายเติบ แต่เหตุการณ์นี้ก็เฮ็ดให้ขี้เกียจเว้นระยะห่างกับโรเบิร์ต อ้ายขี้เกียจคิดอิหยังอยู่ เอิ้นมาก็บ่เว้านำ บ่มีหยังอ้าย หรือว่าอ้ายขี้เกียจมีผู้สาว อีหลีเลย บ่เถียงนี่ โอ้ย ฟังอ้ายก่อน อ้ายบ่ได้มี มีน้องหล้าคนเดียวอ้ายก็สิเป็นประสาทตายแล้วนี่ บ่เชื่อ อ้ายมีคนอื่นแท้ๆ เลย เบื่อกันแล้วแม่นบ่ เฮาเลิกกันเถาะ อิหยังเกาะ อ้ายเว้าเล่น อ้ายขี้เกียจบอกเลิกน้องหล้า อ้ายขี้เกียจใจร้าย บ่ฮักอ้ายเกียจแล้ว ซวยคักมื้อนี้ เศร้าบ่พอ อกหักพร้อม ชึชะ ชึชะ มันคือบ่มาจักเทื่อวะ มึงเป็นหยังบักขี้เกียจ ลุกนั่ง ลุกนั่งอยู่นี่ กูปวดหู
บ่มีหยังดอกแม่ ข้อยออกกำลังกายซื่อๆ
ขี้เกียจ ขี้เกียจอยู่บ่ ขี้เกียจ บักขี้เกียจ ไปซะแม่ บักโรเบิร์ตมาเอิ้นมึงล่ะ บ่ ข้อยบ่ไป อีแม่ อีแม่ ถ้าเกิดข้อยมักผู้ชายนำกัน เจ้าสิว่าจั่งใด มึงสิให้กูว่าจั่งใด เอ้า จริงจัง กูสิบอกอันหนึ่งมึง ฮักบ่เลือกเวลาเกิด ความฮักมันห้ามกันบ่ได้ดอก มึงมักไผมึงก็มัก มึงมักไผกูก็มักคือกัน เพราะฉะนั้น มึงมักไผมึงก็ฟ้าวไปบอกเขา ก่อนมันจะสายเกินไป
อีหลีบ่อีแม่ เจ้าบ่ว่าหยังอีหลีบ่ เย่เย่
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ บักโรเบิร์ตอยู่บ่
บ่ บ่ บ่อยู่
อ้าว สรุปอยู่หรือบ่อยู่นี่ บ่อยู่ เอ้า กูก็เว้าบ่ติดอ่างได้ตัวนี้ มันไปไสเจ้าฮู้บ่ มัน โอ้ย ข้อยไปนำหาเองก็ได้ บ่แล้วดอกมื้อนี้ โอ้ย นำหาหมดบ้านแล้ว บ่พ้อบักโรเบิร์ตเลย มันไปสิใดวะ หรือว่ามันจะไปจากหมู่บ้านนี้แล้ว เสียงผู้ใดมาเว้าเงืมๆ อยู่นี่วะ เอ้า บักขี้เกียจตัวนี้ อะชึบ บักโรเบิร์ต มึงไปอยู่ไส กูฮักมึงเด้อ อิหยังเกาะ เอ้า บักโรเบิร์ต เว้าใหม่ดู ว่าหยังเกาะ กูฮักมึง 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 ในที่สุดขี้เกียจก็บอกความในใจกับโรเบิร์ต เฮ็ดให้ทั้งสองคนเข้าใจกัน และฮักกันตลอดไป